ว่าสิคั้นส้มกระเทียมป่าว่าซั่นพี่น้องที่ได้มาที่ที่เคยเฮ็ดให้เบิ่งนั่นแหละ ว่าสิคั้นส้มกระเทียมใส่กับใบผักเสี้ยนนี่มันสิเป็นจั่งใด อันนี้ใบผักเสี้ยนค่ะ ผักเสี้ยนสวยๆกรอบๆเลยกับกระเทียมใส่กัน นี่เป็นครั้งแรกที่เฮ็ดค่ะลองเบิ่งเด้อมันสิเป็นจั่งใด ค่อยล้างกำลังล้างค่ะล้างด้วยน้ำร้อน ล้างด้วยน้ำร้อนน้ำร้อนจากก๊อกนี่ล่ะค่ะ ข้อยสิแช่น้ำร้อนไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็สิล้างน้ำเย็นอีกจักสองสามเที่ย ให้มันยุบค่ะพี่น้อง มันค่อยสิได้คั้นง่ายๆ มันค่อยสิได้บีบง่ายๆ แช่น้ำร้อนไว้พักหนึ่งค่ะ สักพักหนึ่งยี่สิบสามสิบนาทีก็พอ แล้วก็ สิล้างน้ำเย็น ครั้งแรกที่สิเฮ็ดค่ะ ส้มผักกระเทียม กับผักเสี้ยน ทำเรื่องสิเป็นจั่งใดพี่น้องมันสิแซ่บบ่ ผู้ใดเคยเฮ็ดแล้วก็บอกกันแหน่เด้อค่ะมันแซ่บบ่ หรือเฮ็ดจั่งใดมันค่อยสิแซ่บ อืม เสร็จข้อยละมื้อนี้ดีใจหลาย มื้อนี้ข้อยบ่มีข้าวเหนียวข้าวเจ้าอิหยังที่มันเสร็จแล้วค่ะที่นึ่งไว้แล้วก็บ่มี ข้าวเจ้าก็บ่มีข้าวสวยก็บ่มี ก็ว่าสิคั้นส้มผักข้อยก็เลยสิต้มข้าวเหนียวนี่ล่ะค่ะใส่ ต้มข้าวเหนียวนี่ล่ะค่ะใส่เอาหม้อใหญ่ๆเลยล่ะค่ะต้ม ต้มหม้อใหญ่ได้แล้วแล้วข้อยสิ ต้มเบอร์สูงสุดเลยค่ะ ต้มหม้อใหญ่นี่ข้อยก็สิใส่ในหม้อนี่ล่ะคั้นแล้วก็สิใส่ในหม้อนี่แหละไว้ เอาไว้ในที่อุ่นๆ เดี๋ยวถ้าต้มก่อนเด้อค่ะต้มข้าวก่อนล่ะในช่วงที่ผักเรากำลังล้างอยู่กำลังแช่น้ำร้อนอยู่ค่ะ ก็สิต้มข้าวไปพลางๆก่อน ล้างแล้วล้างอีกหลายๆน้ำแล้วค่ะหลายๆน้ำแล้วนี่แล้วก็สิ คั้นไว้ปั้นไว้ มันยุบอวยสวยเด้ค่ะพี่น้องเราแช่น้ำร้อนไว้พักหนึ่ง ยุบอวยสวยแล้วค่อยมาปั้น ปั้นอีกล้างอีกสองสามเที่ย สิได้ประมาณนี้ล่ะค่ะ จักหม้อหนึ่งล่ะหม้อห้าลิตร อันนี้คือน้ำข้าวที่เราต้มไว้เมื่อกี้นี่ค่ะ น้ำข้าวที่เราต้มไว้แล้วมันเริ่มเย็นแล้ว ก็บ่ถึงกับเย็นคักค่ะพออุ่นๆรู้สึกว่ายังอุ่นอยู่แต่ก็บ่เป็นหยัง เอาผักที่เราคั้นไว้บีบไว้เนี่ย ลงไป กระจายกระจายให้ทั่ว กดแน่นๆ มื้อนี้เฮ็ดผสมกันค่ะ ผักกระเทียมกับผักอ่าเสี้ยน บ่รู้มันสิเป็นจั่งใดเนาะ ครั้งแรกที่เฮ็ดผสมกัน มันต้องแซ่บแน่นอนเลยค่ะ สำหรับข้อยแล้วบ่มีหยังหลายค่ะ เอาน้ำข้าวนี่แหละ น้ำต้มข้าวหรือน้ำซาวข้าวนี่แหละ แล้วก็ใส่เกลือหน่อยหนึ่งค่ะ น้ำซาวข้าวกับเกลือแค่นั้นเอง แต่ว่าตอนที่เราชิมตอนที่เราสิกินนั่นน่ะ คันไผมักผงชูรสมักอิหยังก็ใส่ลงไปได้ค่ะบ่เป็นหยัง เติมเกลือเติมอิหยังใส่เข้าไปก็บ่เป็นหยัง ตอนนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ เอาไว้เนาะ แล้วก็สิเอาไว้ข้ามคืนก็กินได้แล้วค่ะนี่ เอาไว้ตรงที่จุดอุ่นๆนิดนึง ความร้อนประมาณยี่สิบกว่าสามสิบองศาเนี่ย ข้ามคืนก็กินได้แล้วค่ะ ครั้งแรกของการทำผักดองกระเทียม ผักกระเทียมกับผักเสี้ยนค่ะ แต่เมื่อวันสิเป็นจั่งใดสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังอีกเทื่อหนึ่ง ป๊าดติดใจติดใจติดใจขนาดเลยค่ะคุณคะ ส้มผักเสี้ยนผสมกระเทียมค่ะ อืม ยังเห็นสียังสีสันสีสันแตกต่างกันเห็นเห็นค่ะนี่ คือผักกระเทียมมันก็สิออกเขียวหน่อยหนึ่งเนาะ ออกสีเข้มหน่อยหนึ่ง ผักเสี้ยนก็สิสีจืดกว่าหน่อยหนึ่งค่ะ ก็เห็นชัดเจนว่าความแตกต่าง แต่ว่าเมื่อเมื่อรวมๆกันแล้วกลมกล่อมมากเลยค่ะ กลมกล่อมอร่อยมากเลย คันผู้ใดมักรสชาติแบบใดก็ปรุงเองตอนนี้ล่ะค่ะ ปรุงเองตอนนี้แหละ คือตอนมันเป็นแล้วนี่แหละ สำหรับข้อยนะ ตอนมันเป็นแล้วนี่แหละ อาจสิใส่ชูรสลงไปหน่อยหนึ่ง หรืออาจสิใส่ เอ่อ ผู้ใดมักรสดีใส่หยังก็ใส่ลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ อ่า คนๆซาวๆอีกแป๊บหนึ่งก็กินได้แล้วค่ะ ใส่ถ้วยใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ แบบนี้แหละ แต่สำหรับข้อยกินแบบนี้เลยค่ะ สูตรนี้ก็คือเกลือกับน้ำซาวข้าวเท่านั้นเองค่ะ บ่มีหยังมากมาย ขอบคุณค่ะทุกๆคน ผลสำเร็จได้มาแล้ว เกินคาดค่ะ อร่อย สุดยอด มันมี มีความหวานของกระเทียมอยู่ไหม ซิมอีกคำหนึ่งก่อน แซ่บๆ อืมแซ่บขนาดเลย ติดใจ ติดใจ สิไปหาใส่แล้วมาคั้นใส่รวมกันอีกคือ ผักเสี้ยนกับผักกระเทียมค่ะ มีความ มีความส้มที่เราหมักไว้ แล้วก็มีความหวานของกระเทียมพร้อม อืม สูตรของข่อยบ่ได้ใส่น้ำตาลเลยเดะบ่มีน้ำตาลเลย มีแค่อืมเกลือกับน้ำซาวข้าวมือล้วนๆ <laughs> ฝีมือล้วนๆ สุดยอดค่ะ แซ่บสุดยอดเลย